วันนี้เป็นวันที่26ค่ะ แล้ว หลวงลุงก็นับหนึ่งวันที่26เข้าใจยัง แล้วหนึ่งก็ไปหาหลวงลุง หนึ่งก็เลยไปได้มาหนึ่งตัว หนึ่งตัวขอคนละ1แชร์ค่ะขออีก 2,000 แชร์ค่ะคนดู 10,000 คนคนกดแชร์แค่ 3,000 แชร์ คนดู 10,000 คนนะคะคนกดแชร์แค่ 3,000 แชร์ เฉพาะหนึ่งกับแอดมินแชร์ไปก็เป็นร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ค่ะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ค่ะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ค่ะ สวัสดี 12,000 คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์นะคะ ขอคนละ1แชร์นะคะ วันนี้ไปหาหลวงลุงมา ให้ดูกระเป๋า แบบใหม่ ลูกค้าที่สั่งรอบค้างส่งเอาไว้จะได้แบบนี้หมดเลย คือแบบ สวยมาก ลูกค้าขา เป็นงานแบบว่ามาพร้อมกล่อง เป็นงานมาพร้อมกล่องเลยค่ะ แต่งานจริงจะไม่มีคาดหน้านะคะจะไม่มีคาดหน้า หยิบกระเป๋าที่อยู่ในสต็อกมาให้หน่อยด่วนกระเป๋าที่อยู่ในสต็อกไม่ใช่งานตัวอย่าง สวัสดี 13,800 3,900 คนดูวันนี้นะคะใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์นะคะหนึ่งจะบอกว่าวันนี้ไปหาครูบามาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ไปเช้าและเพิ่งได้กลับ นี่คือเรื่องจริง ไปตั้งแต่เช้าแต่ว่าเพิ่งจะได้กลับ เพราะ หลวงลุงยังไม่ให้กลับ หลวงลุงยังไม่ให้กลับ